Out of the blue corner, she is 27 years of age, stands 165 centimeters tall, with a fight record of 32 fights, 20 wins from Australia. Please put your hands together for Celeste Hansen.
สาวออสซี่ที่หอบผ้าข้ามน้ำข้ามทะเลครับมาฝึกมวยไทยอยู่ที่เมืองไทยเพราะหลงรักมวยไทยครับ เซเลสแฮนเซ่นครับ ช่วงเวลานั้นนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับ วัย 27 ปีครับ 165 เซนติเมตรน้ำหนัก 50 กิโลกรัมครับ
และนักชกจากมุมแดงครับอายุ 27 ปีสูง 167 เซนติเมตรนักชกคนนี้มาจากหนองคายและชกมาแล้วถึง 27 ไฟต์ชนะ 21 และเสมอ 1 ครั้งถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับเพชรชุมแพไฮแลนด์ยิม from Thailand.
สาวหล่อจากดินแดนแหนมเนืองหนองคายครับ เพชรชุมแพไฮแลนด์ยิม หรือที่รู้จักกันในนามของครูต้าอินดี้ครับ วัย 27 ปีครับสูง 167 เซนติเมตร ต่อยสากลก็ถึงระดับแชมป์ของเอเชียมาแล้วครับ
มาเทียบสัดส่วนกันครับ 167 กับ 165 50 กิโลกรัมครับอายุเท่ากันครับ 27 ปีครับ โอ้เพชรชุมแพนี่เป็นประเภทมวยสากลก็ได้มวยไทยก็ดีครับ
วันนี้เจอกับมวยขาลุยครับเซเลสฮันเซ่นครับ
เป็นประเภทเครื่องร้อนช้านะครับเซเลสครับแต่เป็น
แต่ ถ้าติดแล้วนี่มันดับไม่ลงจริงๆครับ
ส่วนเพชรชุมแพนี่ มวยสากลนะครับใช้หมัดได้ดีนะครับ
อดีตแชมป์ WBC เอเชียรุ่นฟลายเวทเลยครับเพชรชุมแพไฮแลนด์ยิม ปัจจุบันก็สอนมวยนะครับ มียิมมวยเป็นของตัวเองซะด้วยอยู่ที่บ้านเกิดเลยครับอยู่ที่หนองคาย
เซเลสค่อยๆขยับเข้ามาครับจิ้มยังไม่ถึงครับโอ้ช่วงแขนเพชรชุมแพนี่ยาวกว่าเห็นได้ชัดเลยครับ
วันนี้เซเลสต้องเข้าให้ถึงนะครับ
<laughs> โอ้ตัดลำตัวได้ครับยิ้มครับเพชรชุมแพ
ประเภทอาวุธจุกจิกเลยครับเพชรชุมแพครับ
ก็สไตล์มวยสาวหล่อครับ หัวแข้งซ้ายจิ้มยับซ้ายครับเซเลสยังไม่ถึงครับ โอ้ตั้งศอกก็ยังไม่ถึงครับเพชรชุมแพ
ต่อยลำตัวครับเซเลส แม่ต่อยมวยไปอมยิ้มไปด้วยครับ
ดูจะมีความสุขครับ
ไม่ทราบว่าติดใจความสวยของเซเลสหรือเปล่าครับ
เห็นน่ารักอย่างนี้ไม่ต่อยไม่ลงหรือเปล่าครับ โอ้
มีงัดศอก
โอ้มีมาแล้วครับหมัด 1-2 ครับเพชรชุมแพ
แม่ยังวนออกมาได้ครับ
สเต็ปการวนเพชรชุมแพนี่สวยนะครับ วงในครับเหน็บเป็นคนละทีสองทีครับ น้องพีทครับสุภตาเข็มทองคำแยกออกมาครับ
อ้าวโอ้โหหมัดขวาสวยครับลูกนี้
น้องพีทนี่ช่วงนี้ก็ไปปักหลักอยู่บราซิลครับ ไปสอนมวยอยู่ที่นั่นครับ
มีศอกครับเพชรชุมแพ เซเลสนี่เดินกาดสูงเข้ามาเลย มียับซ้ายสกัดไว้ครับ
ดูจากทรงการต่อยนีเซสเครื่องยังไม่ติดครับ ยังไม่เจ็บครับ
แล้วจำภาพนี้ไว้นะครับนี่ยกแรกครับเดี๋ยวไปดูภาพของเธอยก2และยก3ถ้าอยู่ถึงนะครับ
โอ้เพชรชุมแพดักดีครับ
ตีแล้วครับเซเลส
แต่ต่อยไปยิ้มไปครับเพชรชุมแพโอ้โห
คิดอะไรอยู่หรือเปล่าครับแม่
อมยิ้มอารมณ์ดีครับ เซเลสนี่ก็ เดินไปเรื่อยครับจิ้มไปเรื่อยถึงบ้างไม่ถึงบ้างครับ
โอ้หมัดขวาดีครับ
โอ้ต่อยลำตัวครับสวยครับ หมัดของเซเลสยังติดกาดอยู่ครับ
พยายามเล่นงานลำตัวเพชรชุมแพนะครับเซเลส หมดยกแรกครับ
โอ้ยิ้มหวานจริงๆครับเพชรชุมแพ
นี่ครับผู้จัดการครับคุณสุพนัทจันแรมครับพี่ปุ่น ไปดูภาพช้าครับโอ้โหฮุกซ้ายลำตัวยิ้มครับแฮ่เจ้าต้า
ยิ้มเก็บอาการหรือเปล่าครับแหมกลลวงครับ ต่อยลำตัวคืนครับเพชรชุมแพจิ้มหน้า จังหวะนี้ เซเลสบินตีครับเพชรชุมแพก็ตีคืนครับเหน็บกันคนละทีสองทีครับ
โอ้โหกดขวาเต็มๆสันหมัดครับ มุดเข้ามาเจอเคาะลำตัว
แหมมีเสียบเข่าด้วยครับ โอ้ต่อยลำตัวสวยครับสองหมัดของเพชรชุมแพ ถือว่าป้องกันตัวได้ดีนะครับเพชรชุมแพครับ ครับดูต่อยกสองครับมาแล้วครับไม้คู่ครับเตะขวาต่อยขวา
ถีบซ้ายครับสกัดไว้ครับเพชรชุมแพ
เป็นมวยที่สลับได้สองกาดด้วยนะครับเพชรชุมแพครับ มีสลับกาดซ้ายขวาแล้วหมัดลำตัวครับ จิ้มซ้าย
แม่ก็พยายามอยู่วงนอกเลยครับเพชรชุมแพครับไม่ยอมปะทะวงในในขณะที่เซเลสก็เดินติดครับเดินจี้ครับจิ้มลำตัว
ที่ โหนกแก้มด้านซ้ายเซเลสใต้ตาซ้ายนี่มีปูดปูดออกมานะครับ ไม่แน่ใจว่าโดนอะไรเข้าไปโอ้ยโหนนะครับ
ไม่ใช่การทำนายทายทักนะครับแต่เป็นโหนทิ้งน้ำหนักตัวลงไปเลยครับเอามองพี่เลี้ยงครับเซเลส
โอ้หน้าตาเยเกแปลกๆครับเซเลส พี่เลี้ยงใส่ฐานให้หรือยังครับเซเลส
โอ้ถ้าอยู่วงนอกแบบนี้นี่เพชรชุมแพสบายเลยครับถ้าเซเลสไม่เดินติด มีเวลาคิดมีเวลาหายใจครับ
โอ้ดูยังผิดทรงของเธอนะครับเซเลส โอ
โอ้โห
้ ยหมัดขวาแข้งขวามาเป็นไม้คู่อีกแล้ว
แม่จะปลุกเธอให้ตื่นได้หรือยังครับเซเลส เหมือนวันนี้มานิ่งๆเหมือนจะใจเย็นผิดปกติครับ
นอนน้อยไปหรือเปล่าครับเซเลส โอ้วันนี้มา เหมือนไม่ใช่เซเลสที่เคยเห็นนะครับ เอาโดนอีกแล้วโดนหมัดของเพชรชุมแพอีกแล้ว โอ้ยมีดักศอกครับแม่โชคดีว่าติดท่อนแขน
แข่งขวาครับเตะได้แล้วก็โหน
นี่ครับดูครับโอ้อาศัยน้ำหนักตัวครับทิ้งไปหันไปมองพี่เลี้ยงแล้วครับเซเลส
โอ้โหวันนี้มาแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับเซเลสฮันเซน
ดูทำอะไรก็เงอะเงอะงะงะงงงไปหมดครับ
แม่พยายามเล่นงานลำตัวครับเซเลสฮันเซนครับ เริ่มจะเดินเร็วขึ้นนี่แล้วครับหมัดอัปเปอร์คัตซ้าย
เอายิ้มครับยังยิ้มได้อยู่ทั้งคู่ครับ
โอ
เอาโดนเหมือนกัน
้ย
โอ้โดนหมัดอีกแล้ว
โอ้ยหมัดขวาสวยครับ
เอาลัดล่างครับเพชรชุมแพ
ทีมงานภูเก็ตสิงห์มวยไทยวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยครับ
โอ้ดูเซเลสนี่ดูแปลกตาไปเลยครับ โอ้ผ่าน2ยกครับ เพชรชุมแพครับสาวหนองคายครับ กับสาวออสซี่ครับดูแข้งขวาแล้วก็ตามด้วยหมัดขวาเพชรชุมแพครับ ที่เรียกว่าไม้คู่ครับ เสร็จแล้วก็มีหมัดตัดลำตัวครับโอ้โหแต่โดนแข้งแล้วก็หมัดแล้วก็เนี่ยครับโหนเอาไว้ครับเอาน้ำหนักตัวทิ้งลงไปครับเพชรชุมแพ หมัด1 2 3ครับ
ดูครับแหมขยับจะออกแต่ไม่ออกครับ ลูกนี้เจอแข้งขวาของเพชรชุมแพเต็มๆแล้วก็โหนครับ
โอ้หนักนะครับ นี่สับศอกครับ อ่ะครับ ยกที่3แล้วครับ โอ้ต้องเดินลุยแล้วครับเซเลสครับ เดินก็จริงแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้ยังไม่เข้าเป้านะครับหมัดของเซเลส เข้ามายกสุดท้ายแล้วครับต้องเดินติดๆเลยครับ เซเลสฮันเซนตี โอ้ต้องเอาให้ยุบให้ได้นะครับยกนี้ เวลามีประมาณ2 นาทีครึ่ง เพชรชุมแพครับพยายามใช้หมัดซ้ายแย่ ไม่ให้เซเลสฮันเซนเข้ามาใกล้ได้ครับ 1-2 เต็มๆหน้าโอ้โหยับซ้ายอีกทีหนึ่ง ฟันศอกแล้วก็หมุนออกมา
จิ้มซ้ายแหมจิ้มขวายังไม่ถึงครับ เอ้าเริ่มโดนแล้วครับเพชรชุมแพแหมก็ยังมีโต้คืนครับ
ไปหน้าตีครับโอ้อย่ายุบนะครับเพชรชุมแพครับ
โอ้ผ่านไป2 ยกกว่าๆครับเพชรชุมแพนี่ยังทำได้ดีมาตลอดครับแต่ถ้าเกิดหมดตอนนี้นี่ ตัวใครตัวมันละครับ
แม่ดีมาตลอด7 นาทีนะครับอย่าหยุดนะครับต่อยลำตัวครับได้ครับ เดินลุยเข้าไปครับเซเลสโดนหมัดของเพชรชุมแพ
โอ้ชักโงนเงินแปลกๆครับเพชรชุมแพครับ
โอ้โดนต่อยลำตัวนี่มีอาการครับอ้าวยิ้มบ้างนะครับเซเลสซันเซนครับดันเข้าไปจิ้มลำตัวอ้าวมีเข่าสวนคืน
อ้าวเซเลสก็เข่าคืนไปครับอ้าว
โอ้ยโอ้ย
ยังไงครับเพชรชุมแพ
เจอไปทีสองทีเริ่มจะมีอาการแปลกๆครับ
อ้าว แม่อีกนาทีกว่าๆครับเพชรชุมแพครับ
โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเวทีแห่งนี้นะครับ Muay Thai Super Champ
โอ้เซเลสเริ่มมาทีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
ถึงตัวไหมครับเซเลสครับ ถึงตัวอีกแล้ว
ตีครับเอาเพชรชุมแพแม่ง
มีหมัดมาแล้วครับโอ้พยายามต่อยสกัดนะครับแต่ว่าถึงตัวแล้วครับเซเลสซันเซนครับ อีก40กว่าวินาทีนี่ถือว่าเวลายังเหลือเฟือครับ
โอ้เป็นช่วงเวลาวิกฤตเลยครับเพชรชุมแพครับ
โอ้
เอา
โอ้ย โอ้ถ้าขาตายนี่ลำบากครับขาตายลำบากครับ
ดู
เริ่มจะถอยแบบโอนไปเอ็นมา
โอ้โดนหมัดขวาเข้าไปอีกครับ
โอ้กลายเป็นยิ้มสยองแล้วครับเซเลสซันเซนครับเดินเข้าไป
แกยิ้มประหลาดประหลาดครับเซเลสคีบต
โอ้โห
ี
เต็มเต็มหน้าครับ
หมดหรือเปล่าครับเพชรชุมแพ โอ้เซเลส
โอ้ต้องขวามาก่อนครับเพชรชุมแพ
โอ้ ย
โอ้โห
ตีเกือบถึงหน้าครับ
โอ้เหนื่อยแทบขาดใจครับ แต่ว่าเซเลสนี่เหมือนกับเพิ่งละครเพิ่งจะเริ่มต้นครับดูภาพช้าครับ
นี่ครับจังหวะเสียบเข่าของเพชรชุมแพครับ โอ้แต่จากนั้นครับ เซเลสอาศัยความขยันครับดูครับ มาเข่าบ้างหมัดบ้างครับดูครับ แม่พอโดนลำตัวไปมีอาการช็อตครับเพชรชุมแพ
โอ้โหต่อยเต็มๆสันหมัดครับหมัดขวาแต่ว่าก็โดนคืนเหมือนกันนะครับ
นี่ครับเข่าจังหวะนี้ดูครับนิ่งไปเลยครับ โอ้โห มีอาการเลยครับเพชรชุมแพ ดูอีกทีครับ จังหวะเสียบเข่าเนี่ยครับ
Ladies and gentlemen, after three entertaining rounds of Muay Thai action, please give it up for our winner from the blue corner.
อ้าวแล้วก็เป็นเซเลสฮันเซ่นครับโอ้ มาแซงเข้าป้ายไปได้ในยกที่3ครับโอ้มันระทึกใจจริงๆครับคู่นี้